สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามาทำช้อนตักดินหรือพลั่วตักดินพลั่วพรวนดินนั่นเองนะครับ โดยเราจะใช้สิ่งเหลือใช้ภายในบ้านของเราคือท่อ PVC ที่เหลือใช้แบบนี้ เป็นท่อนสั้นๆแบบนี้นะครับ ในการทำพลั่วตักดินหรือว่าช้อนตักดินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูวิธีการทำกันเลยครับ โดยวัสดุและอุปกรณ์ในการทำช้อนพรวนดินหรือพลั่วตักดินนะครับ ก็จะมีท่อ PVC ที่เหลือใช้ แล้วก็หินเจีย ดูนะครับ เราจะมาทำกันเลยครับ โดยการที่เราจะทำปากของพลั่วตักดินหรือช้อนพรวนดินนี้นะครับ ผมจะกะประมาณ1คืบก็ประมาณนี้นะครับ แล้วที่เหลือนี้นะครับจะเป็นด้ามจับแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เราจะวัดไปประมาณ1คืบสำหรับทำปากหรือว่าทำช้อนนะครับ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตัด เดี๋ยวเราจะนำไปลนไฟเพื่อทางทำปากของพลั่วตักดินนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ เราจะนำท่อ PVC มาลนไฟนะครับ เพื่อทำช้อนตักดินหรือพลั่วตักดิน เดี๋ยวตามไปดูครับ เราจะต้องเปิดน้ำเพื่อให้ท่อ PVC นี้ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวเราจะทำให้เย็นลงนะครับ เราจะทำการแบะท่อ PVC ออก เพื่อทำปากนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราได้รูปทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับพลั่วตักดินนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปตกแต่งเพื่อทำให้สวยงามตามไปดูกันอีกทีครับ หลังจากเราได้รูปทรงแบบนี้แล้วครับ เราจะมาทำให้สวยงาม โดยการเจียครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับพลั่วตักดิน เดี๋ยวเรานำไปปฏิบัติการหรือไปลองขุดดินไปตักดินดูนะครับตามไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตช้อนหรือว่าพลั่วตักดินที่เราใช้ของเหลือใช้ภายในบ้านของเราคือท่อ PVC นะครับ มาทำช้อนตักดินแทนช้อนสแตนเลสแบบนี้นะครับซึ่งเราไปซื้อมาแพงแต่อันนี้เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาลองว่าจะใช้ได้เหมือนกันคมแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าขุดดินได้หรือเปล่าแบบนี้ล่ะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมจะขุดดินให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่นะครับ เข้าเหมือนกันครับเพื่อนๆดูครับ ง่ายดายมากเลยครับนะแล้วก็แข็งแรงด้วยครับนะแข็งแรงด้วยดู เพื่อนดูครับสามารถขุดดินได้ลึกด้วย เพื่อนๆดูครับ ความคมของพลั่วขุดดินอันนี้นะครับหรือว่าช้อนขุดดินสำหรับปลูกต้นไม้นะครับ และคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปการใช้ของเหลือใช้ภายในบ้านของเราคือท่อ PVC นำมาทำช้อนขุดดินหรือว่าพลั่วพรวนดินนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ดีๆนะครับจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับในการทำพลั่วขุดดินจากท่อ PVC เก่าหรือของเหลือใช้ภายในบ้านของเรานะครับ ผมสาธิตในการขุดให้ดูแล้วนะครับเพื่อนว่าความคงทนแข็งแรงและ การใช้งานใช้ได้ดีนะครับและต่อไปผมจะมาใช้นะครับในการนี่นะครับเนี่ยกรอกดินใส่ เพื่อจะขยายนะครับเพื่อนๆ ขยายต้นมะม่วงหาวมะนาวโหที่อยู่ในถุงเล็กๆนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนถุงชำใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามากรอกเลยครับเนี่ยใช้การได้เหมือนกันครับเพื่อนๆดู นี่นะครับใช้การได้เหมือนกับพวกสแตนเลสที่เราได้สาธิตไปเมื่อกี้นี้นะครับ ตักได้ดีเหมือนกันเลยครับ นะครับใส่ไปพอสมควร แล้วหลังจากนั้นเราจะนำนะครับดันขึ้นมา ครับ แล้วก็ดินที่เหลือก็ใส่ลงไปครับ แล้วก็นำต้นมะม่วงหาวมะนาวโหใส่ลงไป แล้วก็นำดินนะครับที่ใช้พั่วที่เราทำขึ้นเองนะครับจากท่อ PVC นี้ นี่นะครับเพื่อนๆดูครับ ใช้การได้ดี ครับเพื่อนดูนะครับ ใช้การได้ดี และคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในการใช้ท่อ PVC ในการทำพวกตักดินหรือช้อนพรวนดินนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังต่อไป ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม